Preview.
กลับมาพบกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกครั้งนะวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเจอกับเบิร์นลี่นัดเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคมเวลาตีสองสิบห้านาที มาเริ่มที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยปืนใหญ่อาร์เซนอลนะผลงานทุกรายการที่ผ่านมาสามวันดีสี่วันแพ้ยังไม่ค่อยแน่นอนต่ำกว่ามาตรฐานมากแนวรุกนี่ค่อนข้างฝืดยิงประตูคู่แข่งไม่ค่อยจะได้ทำให้พลาดเก็บแต้มไปหลายเกมแล้ว มาดูทีมเยือนเบิร์นลี่เก้านัดที่ผ่านมาได้เก็บใช้ได้หนึ่งนัดและยังคงเป็นทีมที่แจกแต้มสำหรับรายการนี้อยู่เรื่อยๆเกมนี้ต้องไปเยือนรังปืนใหญ่บางทีอาจจะต้านไม่ไหวก็เป็นได้เพราะสถิติที่พบกันนั้นเจ้าบ้านมันก็ทำได้ดีกว่าจ้า เกมนี้ล่ะกูว่าอาร์เซนอลเฉือนชนะแน่นอน ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ แอท แปดแปด YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว